ไม่ได้เป็นคู่จิ้น แต่เขาทั้งคู่ก็ยังเป็นคู่บุญกันเสมอจ้า โดยวันที่ 5 มิถุนายน 2565 บ้านสิงห์ได้จัดงานบ้านสิงห์ทัวร์บุญณวัดใบบุญ โดยปายได้โพสต์รูปคู่กับนุ๊กพร้อมแคปชั่นผ่านทางเฟซบุ๊กว่า บ้านสิงห์ทัวร์บุญ วัดใบบุญ วัดผาสุกประสิทธิการาม งานนี้มีกิจกรรมให้แฟนคลับได้ร่วมทำบุญ ถวายกุฏิสงฆ์ห้องเก็บของ วางศิลาฤกษ์หอระฆังฉัตรฟ้า พร้อมเขียนแผ่นทองจารึกชื่อ ส่วนช่วงเย็นนั้นก็มีรับประทานอาหารอีสาน ชมศิลปวัฒนธรรม และร่วมชมมินิคอนเสิร์ตของบ้านสิงห์ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่น งานนี้เรียกได้ว่าอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งใจจริงๆนะคะ